อ่ะเดี๋ยวจะพามาดูนะคะ ตัวอย่างการเข้า order sell ชุดเมื่อกี้นะคะ อันเนี้ยชุดเนี้ยค่อนข้าง ดูหลาย time frame นิดนึงนะคะทุกคน อันดับแรกอะเกดูที่ เอช หนึ่ง ก่อนนะ เอช หนึ่ง เนี่ยจะมีตีโซนไว้นะคะ มาดูเดี๋ยวพาดูโซนกันก่อน อ่ะด้านบนสุดตรงนี้เห็นไหมคะ ด้านบนสุดตรงนี้เป็นโซนแนวต้านนะคะ เดี๋ยวนะขอไปเอาปากกาแป๊บนึงค่ะ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนะ กดรูปแล้วก็กดปากกาโอเคได้มาแล้วอ่ะ อันนี้นะคะทุกคนสังเกตดูนะ อันเนี้ย หนึ่งศูนย์ สองห้าหนึ่งศูนย์ กับโซนไส้สองห้าศูนย์เจ็ดตรงเนี้ยก็คือโซนแนวต้านใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงเนี้ยลักษณะของกราฟนะ แท่งนี้ เนี่ยค่ะ เส้นไส้ตรงเนี้ย แท่งนี้ก่อน แท่งนี้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บไม่ผ่านต้านแล้วก็ปิดตัวเป็นแท่งเขียว อีกแท่งหนึ่งขึ้นไปแทงไส้แล้วก็ถอดไส้ลงมาปิดตัวที่ต่ำกว่าโซนแนวต้านเช่นกันแล้วเกิดเป็น พี เอ sell เห็นไหมคะ จุดที่เกิดเป็น พี เอ sell นั่นก็คือจุดที่เนื้อเทียนของแท่งแดงกลืนกินไส้ของแท่งเขียว นั่นก็คือจุดนี้เห็นไหมคะ เกก็ตีโซนไว้ก็ถือว่าเป็นโซนตีเป็นโซนแนวต้านย่อยนะตรงนี้จุดนี้เกจะตีเป็นโซนแนวต้านย่อย ส่วนด้านล่างสุดนะคะ ตรงนี้ ปลายไส้ของแท่งเขียวตรงนี้เกตีเป็นโซนแนวรับนะ แล้วก็อีกโซนหนึ่งถ้าจะตีคู่กันก็มาตีโซนนี้ก็ได้ค่ะ เข้ามุมตรงนี้เข้าแนวไส้ตรงนี้เข้ามุมตรงนี้ก็ได้นะ ตีไปอีกคู่หรือหรือใครไม่ตีก็ได้แต่ว่าเกตีแค่เส้นเดียว เนี่ยตีแค่เส้นเดียวตรงนี้นะคะ ก็ตีให้เป็นโซนรู้ว่าจุดนี้คืออะไรอะไรเงี้ยนะคะ ก็ให้เป็นโซนแนวรับ ต้านย่อย แล้วก็โซนแนวต้านด้านบน อันนี้คือที่ เอช หนึ่ง นะคะ แล้วก็จะให้มาดูแท่งของ เอช หนึ่ง ที่ตัดสินใจเข้า order sell นะคะ เพราะว่าตรงนี้แท่งตรงนี้นะคะ ถ้าทุกคนสังเกตดูดีๆนะ ไปดูที่ เอ็ม สามสิบ เดี๋ยวเกจะพาไปดูอีกทีหนึ่ง เอ็ม สามสิบ อะค่ะ แท่งนี้มีการปิดตัวที่ยืนเหนือ หมายถึงว่าเป็นการปิดแท่งที่กินโซน พี เอ sell ของ เอช หนึ่ง นี้ไปได้ นั่นก็คือแท่ง เอ็ม สามสิบ ทำลายโซน พี เอ sell ของ เอช หนึ่ง ตรงนี้ไปได้เห็นไหมคะ แต่นะคะที่ เอช หนึ่ง นะคะ จบชั่วโมงเนี่ยเขาสามารถที่จะถอดไส้ลงมาแล้วก็มาปิดเนื้อเทียนที่ต่ำกว่าโซนเห็นไหมคะ พี เอ ตรงนี้ยังไม่ได้โดนทำลายนะคะ เอ็ม สามสิบ กับ เอช หนึ่ง จะขัดแย้งกันนิดนึง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเกจะพาค่อยๆไล่ไปดูทีละ time frame นะ อันนี้คือที่ เอช หนึ่ง คือโซนประมาณนี้เกให้ดูประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะพาย่อยไปดูที่ เอ็ม สามสิบ กันค่ะ ลักษณะของแท่งเทียน เนี่ยค่ะ เห็นไหมที่ เอ็ม สามสิบ จะเห็นว่ามีแท่งแรง buy ที่สามารถกลืนกินโซนขึ้นไป แล้วก็สามารถที่จะกลืนกินกลุ่มสวิงตรงนี้ขึ้นไปได้ เห็นไหมคะ เนี่ยแท่งนี้ก็คือขึ้นไป แต่ก็เป็นแท่งที่ยังไม่สามารถที่จะขึ้นไปทำลายโซนแนวต้านได้ ก็คือว่าเป็นแท่งที่ปิดต่ำกว่าโซนแนวต้านนั่นเอง เป็นแรง buy เนาะ ถ้าสมมติว่าใครจะเข้า buy จังหวะนี้ให้ไปให้ให้ไปย่อยดูที่ เอ็ม หนึ่ง ก็จะเห็นว่าจังหวะที่เขามีย่อลงมาเห็นไหมคะ พอย่อลงมาเสร็จปุ๊บแล้วก็เราถ้าได้ buy ใช่ไหมเราก็จะสามารถปิดเก็บกำไรที่ โซนโซนปลายแท่งตรงนี้ได้เลย ปลายแท่งของ เอ็ม สามสิบ นะ เนี่ยค่ะ เก็บขึ้นไปตั้งกี่จุดเนี่ย เนี่ยปลายแท่งของ เอ็ม สามสิบ เนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเก็บตรงนี้ไปได้นะคะ แต่เก็บไม่ได้ buy ชุดนี้นะคะ ไม่ได้ buy ชุดนี้ มาดูก็คือทันชุด sell พอดี อันนี้คือที่ เอ็ม สามสิบ โซนประมาณนี้นะ เก๋ให้ดูประมาณนี้ เดี๋ยวเก๋จะพาไปดูที่ เอ็ม ห้า อีกทีหนึ่งที่ได้ order sell นะคะ การ confirm ดูตั้งแต่ เอช หนึ่ง เอ็ม สามสิบ แล้ว เอ้ยไม่ใช่ เอช หนึ่ง นะคะ เอ็ม ห้า แล้วก็ เอ็ม หนึ่ง นะ อ่ะมาดูที่ เอ็ม ห้า กัน เอ็ม ห้า นะคะ จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะคะ มีแท่งตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ที่เป็นแท่งขึ้นไป เป็นแท่งที่กลืนกินเหมือนกันเห็นไหมคะกลืนกินโซนขึ้นไปเช่นกัน แล้วก็สามารถที่จะกลืนกินกลุ่มตรงนี้ที่เขา sideway up ขึ้นไปเห็นไหมคะ พอกลืนกินขึ้นไปเสร็จปุ๊บ และลักษณะของกราฟนะคะ ก็คือขึ้นมาตรงเนี้ย ขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้ว ตอนแรกเก๋จะเข้า buy เช่นกันนะ จะ follow buy เพราะว่าเห็นลักษณะของแท่งเทียนก็คือ เฮ้ย มีแรง buy เยอะ แล้วก็สามารถที่จะ กลืนโซนขึ้นไป กินโซนขึ้นไป แล้วก็เวลาที่ย่อลงมาเห็นไหมคะ สังเกตดูการย่อ ย่อย่อย่อแล้วก็ตรงนี้ค่ะ ลักษณะของแท่งเทียนชุดนี้ก่อนนะ เนี่ยชุดนี้ค่ะ ตั้งแต่ชุดนี้ ย่อแล้วก็สามารถที่จะปิดตัวยืนเหนือโซน พี เอ ได้นะคะ เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม แท่งเทียนเนี่ย ถอดไส้ลงไป แล้วก็ถอดไส้ เอ้ยไม่ใช่ลงมาแล้วก็ถอดไส้ขึ้นไป ปิดตัวแท่งเทียนทั้งหมดเนี่ยปิดตัวที่จะยืนเหนือโซนได้หมดเลยนะคะ พอขึ้นไปแบบนี้แท่งเขียวก็เช่นกันปิดตัวยืนเหนือโซนนะคะ เก๋ก็คิดว่าเอ๊ะอันนี้อาจจะต้อง follow buy หรือเปล่า หลังจากที่แท่งนี้กดผ่านขึ้นไปอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวจะพาไปดูที่ เอ็ม หนึ่ง ด้วยว่าทำไมถึงไม่กด buy นะ พอเห็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะคะ ที่ เอ็ม ห้า มีการ confirm เห็นไหมหนึ่งก็คือตรงนี้นะให้ทุกคนดูปลายปลายปลายไส้ที่เกิดเป็น swing high นะคะ ก็คือทำ high ต่ำทำ high ต่ำอันนี้คือหนึ่ง confirm ที่เก๋มองก่อนนะสองก็คือแท่งนี้ขึ้นไปก็ไปถอดไส้สามเก๋ไม่ได้เข้าทันทีนะ รอเห็นไหมคะ รอให้แท่งนี้ confirm อีกแท่งหนึ่ง ถ้าจะมีแรง buy จริงๆ เก๋ก็จะ follow buy ขึ้นไปได้ ถ้าเกิดว่าลงมาแล้วก็ ถอดไส้ขึ้นไปปิดเขียวอะไรเงี้ยก็จะ follow buy แต่ว่าชุดแท่งนี้เห็นไหมคะ หลังจากที่แท่งเขียวจบเสร็จปุ๊บ มีแท่งแรง sell ลงมาแล้วก็ลักษณะของแท่งเทียนก็คือสามารถที่จะปิดตัวนะคะ เป็นแท่งแดง แล้วเป็นแท่งแดงที่สามารถกลืนกินเนื้อเทียนเห็นไหมคะ ก็คือแรง sell ถือว่าแรง sell มากกว่าแรง buy ของแท่งก่อนหน้า แล้วก็เกดูลักษณะของการทำ high ก็คือตัวนี้คือมีการทำ high ที่ต่ำลง อันนี้คือหนึ่ง confirm ของ เอ็ม ห้า นะคะ ที่เกมองนะ แล้วจุดเข้านะคะ เกจะพาไปดูที่ เอ็ม หนึ่ง อ่ะไปดูที่ เอ็ม หนึ่ง กันเนี่ยค่ะ จุดเข้า เอ็ม หนึ่ง มันจะเป็นลักษณะการทำ sideway แบบนี้ หลังจากที่เขา confirm การ break โซนขึ้นไปตรงนี้ สามารถที่จะยืนเหนือ หนึ่ง ก็คือทำลายโซน พี เอ sell ของ เอช หนึ่ง สอง ก็คือทำลายโซน high เดิมของเขาไป สามารถที่จะปิดตัวยืนเหนือโซนได้ แล้วก็เวลาที่ย่อลงมา ถ้าเราจะนับ swing low ก็คือ swing low อยู่ตรงนี้ low ตรงนี้ก็ยังเป็นการยกสูงอยู่ใช่ไหมคะ แต่ว่าชุดนี้ที่ เอ็ม ห้า กี่ขอบอกแล้วนะเมื่อกี้ก็คือตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้เห็นไหมคะ swing high เขาทำต่ำลง แสดงว่าตรงนี้เกมองว่าอาจจะยังไม่ขึ้นต่อนะคะ อาจจะยังไม่ขึ้นต่อ เพราะว่าลักษณะของกราฟก็คือหลังจากที่เขาขึ้นไปเสร็จปุ๊บ break โซนแล้วก็มีแท่งเห็นไหมที่เกมไม่ได้ buy นะหนึ่ง สอง สาม มีแท่งแรง sell ที่หลุดกินเข้ามาในโซนอีกครั้งหนึ่งก็คือหลุดกลับเข้ามาในโซน พี เอ อีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเกมมองว่าการย่อที่สวยอ่ะมันจะต้องเป็นการย่อที่มาแค่นี้ยืนเหนือโซนได้แล้วก็ไปต่อนะคะ ไปต่ออย่างนี้นะคะ ไม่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 ต้องกลับเข้ามาในโซนอย่างเงี้ยถือว่าสวยนะ แต่ว่าชุดนี้นะคะ ย่อย่อกินเข้ามาในโซน แล้วก็กลับออกไปอีก แล้วก็ย่อเข้ามาอีกเห็นไหมคะเก๋ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นการ sideway ก่อนอะไรเงี้ยก็เลยตีเส้นรอค่ะ ตีเส้นจากการทำสวิงหนึ่งสวิงสองพอได้เส้น trend line เสร็จปุ๊บนะคะกราฟชุดนี้ก็ดีขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง confirm อีกหนึ่งอันเห็นไหมคะทำ high ต่ำลงทำ high ต่ำลงเสร็จปุ๊บเก๋ไม่ได้เข้าไม่ได้สับออเดอร์โซนนี้ทันทีนะคะทุกคน เก๋ใส่เบาๆเห็นไหมสังเกตดูว่าไม้ข้างบนของเก๋จะเบาๆนะ confirm แรง sell confirm แรง sell เห็นไหมคะแล้วก็หลุดลงมาเห็นไหมคะหลุดลงมาเสร็จปุ๊บ อันนี้คือที่มั่นใจว่าจะต้องเติม sell แน่นอน หลังจากที่มีการ confirm การหลุดทำลายโซนลงมาอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือ หนึ่งทำ high ต่ำ สอง คือหลุดแนวเส้น trend line สาม คือตรงนี้หลุดทำลายโครงสร้างเล็กๆ ฝั่ง buy ชุดนี้ที่เขาทำขึ้นไปนั่นก็คือหลุดหลุด low ลงมาเห็นไหมคะหลุดทำลายโซนถึง หนึ่ง สอง โซนตรงนี้ลงมาเห็นไหมคะพอหลุดลงมาแล้วก็ทำ low ที่ต่ำลงเสร็จปุ๊บนะคะพอทำ low ต่ำเสร็จปุ๊บเด้งกลับขึ้นไปค่ะ เด้งกลับขึ้นไปเส้นนี้ของเก๋ยังอยู่นะ ยังตีรออยู่นะคะ เด้งกลับขึ้นไปเสร็จปุ๊บแล้วมีถอดไส้ถอดไส้เห็นไหมคะ แล้วก็มี confirm เป็นแท่งแดงนี่แหละค่ะ แท่งนี้แหละค่ะที่เริ่มสับออเดอร์ sell เห็นไหมคะ เริ่มสับหนาแน่นขึ้น แล้วก็ sell ลงมากด sell ลงมาเฝ้าระวังของเราคือตรงนี้ค่ะ ปลายไส้เดิมที่เขาทำไว้ถ้าหลุดลงมาเก๋มองว่า ที พี แรกนะคะ จะอยู่ตรงนี้ก่อนโซนนี้ก่อนนะคะ ถ้าผ่านลงมาได้ก็นี่ไง ที พี เก็บมาตั้งตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าหลุดลงมาอีกก็จะมาตรงนี้ แต่ว่านะคะไม่รอค่ะ ลงมาแค่นี้ก็ปิดรวบแล้วค่ะ เพราะเป็นการเก็บสั้นนะคะ แค่นี้ค่ะ อันนี้คือแผนถ้าสมมติว่าใครจะถือ ที พี แต่ว่าเก็บไม่ได้ถือนะ ตอนนี้ไม่รู้กราฟเป็นยังไงก็คือได้ออเดอร์เสร็จแล้วก็รีบมาทำทำคลิปอธิบายให้ทุกคนดูนะว่าตรงเนี้ยใช้การ confirm อะไรบ้างในการเข้าออเดอร์นะคะ โอเคนะสำหรับชุดนี้ก็การ confirm นะหนึ่งก็คือทำ high ต่ำทำ high ต่ำลงเห็นไหมคะสองคือหลุดแนวเส้น trend line สามคือหลุดทำลาย swing low สอง swing ถือว่าเป็นการทำลายโครงสร้างฝั่ง buy ชุดนี้ที่เขาทำขึ้นไปถูกไหมย่อกลับขึ้นไปทำ swing high ที่ต่ำลง แล้วก็สามารถที่จะปิดตัวต่ำกว่าโซน พี เอ sell ก็คือปิดต่ำกว่าโซนแนวต้านย่อยของ เอช สี่ นั่นเองนะคะ confirm เป็นแท่งแรง sell อีกก็เลยสับออเดอร์เพิ่ม อันนี้คือการ confirm นะ โอเคไหมคะสำหรับตัวอย่างการเข้าออเดอร์ sell ชุดนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ